สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนี่เราอยู่ที่ไหนครับ ที่ทะเลนี่โอ้ ทะเลหาดทรายขาว มีตัวอะไรบ้างครับมาดูกันซิ ไดโนเสาร์ไทรเซราทอป นี่คือสายพันธุ์ไทรเซราทอป นะครับ elephant ช้าง elephant มาร้อง หรือภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าร้องแป๋นแป๋นนั่นเอง ช้างมาร้องแป๋นแป๋นไง อ้าวนี่ก็ คือเจ้า horse ม้านั่นเองม้า horse ต่อไป frog กบ frog up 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 ต่อไป cow วัว cow มอ มอ อันสุดท้ายก็คือเจ้า buffalo buffalo ควาย buffalo โอเค เดี๋ยวเราจะเอาพาไปเล่นน้ำนะครับ เอาควายไปเล่นน้ำดูนะครับ 1 2 3พากบไปเล่นน้ำด้วยกบ frog นะครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วก็ต้องไปตามกลับมา มีรถกลับด้วย โอเค ช่วยเหลือกบก่อน กบอุ้ย มาแล้วไปแล้วครับ ขึ้นฝั่งกันดีกว่า โอเค วันนี้ ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย